ศิลปินมาแล้วนะคะ ตอนนี้สื่อมวลชนกับคนที่มาร่วมงานก็มาถ่ายรูปกับ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับพี่โอ๋ไข่ครกกับEAO บ้าบอคอแตก Channel นะคะ วันนี้อาจจะเสียงดังไปหน่อยเรามาอยู่ที่งานเปิดตัวรถ Yamaha Fazzio นะคะ โดยน้องมิลลี่นะคะ เป็นพรีเซนเตอร์เนาะ ตอนนี้พี่โออยู่ที่สยามสแควร์เนาะค่ะ อยู่ภายในงานที่จะเปิดตัวรถนะคะ เดี๋ยวงานเขาก็เริ่มมาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้ว เป็นการโชว์ตัวรถแล้วก็มีให้ทดลองขับรถนะคะ Fazzio รอบสื่อมวลชนไปก่อนแล้วส่วนรอบประชาชนทั่วไปอ่ะจะเปิดให้ทดลองขับในช่วงหกโมงเย็นเนาะตอนนี้ก็ห้าโมงสิบห้าแล้วนะคะเพื่อนๆ ผู้คนเยอะมาก มีทั้งสื่อมวลชนนะคะ ผู้ที่สนใจในงานในตัวเปิดรถแล้วก็มาดูคอนเสิร์ตน้องมิลลิแล้วก็มีน้องอีกสามคนแหละแต่พี่โอจำชื่อน้องเขาไม่ได้ เป็นศิลปินเหมือนกันเนาะได้เดี๋ยวพี่โอจะพาชมงานในแต่ละส่วนนะคะ อันนี้จะเป็นตัวรถ Fazzio นะคะ นี่นะคะ ที่แท่นโชว์นะคะ เพื่อนๆ สีสวยค่ะ สีแดงนี่สดมากอะสีเขียวนะคะ เขียวตองเนาะสีเทาส้มนะคะ แล้วตัวนั้นน่าจะเป็นสีเขียวนะคะ สีเหลืองอ่ะ เดี๋ยวให้แท่นมันหมุนนะคะ เพื่อนๆจะได้ชมนะคะนี่นะคะ ทั้งหมดก็หกเฉดสีนะคะ รูปทรงน่ารักอยู่ค่ะใช่ ออปชั่นก็จัดเต็มเลยนะคะ อ่า เนี่ยนะคะอ่า
สบายจริงๆนะลองมาแล้ว
เนี่ยนะคะ
ใช่พี่ นี่เหมือนช่องใหญ่ในพื้นที่พักเท้าแหละเวลาเราขับขี่นานๆมันไม่เมื่อยนะครับผมเพราะว่ามันมีพื้นที่เยอะมาก
มีสีดำด้วยเพื่อนๆเนี่ย อ้าวพี่โอดูผิดขอโทษทีมันไม่ใช่สีเขียวมันเหมือนเป็นสีเทาเข้มอ่ะกึ่งเขียวๆอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆอ่าสวยนะคะ
เอาล่ะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่เมฆมากๆเลย
นี่ค่ะสีที่แปดที่ไปบอกเนาะจะเป็นครีมฟ้านะ เฉดสีรถนี้เป็นแบบสีเขียวครีมขาวนะคะพี่โอต้องขอขอแก้หน่อยเพราะที่พี่โอบอกมีหกสีอันนี้ไม่ใช่นะคะ มีมากกว่าหกสีนะสีนี้เป็นสีที่เจ็ดนะ ศิลปินมาแล้วนะคะ ตอนนี้สื่อมวลชนกับคนที่มาร่วมงานก็มาถ่ายรูปกับ นักแสดงนะคะค่ะน้องมิลลินะคะ อ่าอาหารที่ทางยามาฮ่าจัดให้เรานะคะ ก็จะเป็นอาหารเขาเรียกอะไร set box เนาะของยี่ห้อเท็กซัสนะคะ chicken ก็จะมีเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็มีอันเนี้ยพี่โอพี่โอเรียกเรียกเคบับเนาะแล้วก็มีไก่ทอดมีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มีมันบดด้วยนะคะ มีน้ำนะคะมีมีหลายอย่างเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่โอลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่โอด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่โอนะเพราะได้ทำ YouTube มาสามปีแล้วมีคนติดตามยังไม่เยอะเท่าไหร่ยังไงฝากคลิปเพื่อนๆด้วยนะ สวัสดีค่ะ